ใช้เงินออกรถเพียง 69,000 ชุดแต่งจะว้าวขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องเงินขาย Ford นะคะ และวันนี้น้องเงินอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองค่ะ และวันนี้น้องเงินจะพาชมนะคะ Ranger 4 ประตูนะคะ ในกระบะรุ่นเริ่มต้นนะคะ ตัว XLS นั่นเองค่ะ เป็นกระบะยกสูงนะคะที่ขายดีที่สุดเลยนะคะนะตอนนี้นะและโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้เด็ดมากๆเลยนะ จะบอกว่ามีเงินนะคะออกรถเพียง 69,000 บาท ลูกค้ารับฟรีไปเลยนะ ชุดแต่งแบบนี้รอบคันเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันเดี๋ยวน้องเอิญจะพาชมนะคะ อย่าลืมนะคะ 69,000 บาท รับรถคันนี้ไปเลยจ้าสำหรับในรุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ในรุ่น XLS นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองนะคะ และก็เป็นในตัวของเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 นะคะ และแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เป็นในตัวของกระบะยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้ 80 เซนติเมตรเลยนะคะสำหรับในตัวนี้ และสีที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ แปลกตาเลยใช่ไหมไม่มีขายนะคะ เพราะว่าในตัว XLS จะมีแค่ขาวดำเทาดำบรอนซ์เงินนั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะคะ ที่เห็นแปลกตาอยู่นี้ก็คือแรปมาทั้งคันนั่นเองนะสำหรับในเฉดสีนะคะน้องเอิญก็มีให้ลูกค้าได้เลือกนะ ว่าต้องการไปในตัวของไลฟ์สไตล์นะคะ ของเฉดสีแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้สำหรับในตัวนี้มันจะออกเป็นแบบเทาเทาแรปเตอร์ใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเข้มกว่านั้นนิดนึงขึ้นมาอีกเฉดนึงเลยนะ พี่ๆลองสังเกตดูนะ เพราะว่าในตัวของเทาแรปเตอร์นะคะ มันจะเป็นอีกเฉดหนึ่งเนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะเข้มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะสำหรับในตัวของเฉดสีเรามีให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้วว่า ชอบเป็นแบบไหนถ้าไม่อยากเหมือนใครสีฉูดฉาดหรือว่าต้องการเป็นในตัวของสีที่แบบ basic สีด้านๆ wrap ใสก็มีให้ลูกค้าเลือกเหมือนกันนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น wrap แล้วนะคะ ยังมีในตัวของการรับประกันให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ไม่ใช่แบบว่าลูกค้า wrap ไปแล้วแล้วเกิดการใช้งานมีปัญหานะคะ หาที่เคลมวิ่งหาที่เคลมตรงนี้ไม่ต้องเลยนะ เพราะว่าเรามีร้านนะคะที่คอยรองรับนะคะ เคลมในตัวของตัวสีให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับบริษัทของเขานะคะ เปิดในตัวของเขาเรียกอะไรนะ ขยายสาขาเนาะเกือบจะทั่วประเทศแล้วนะคะ ในตัวของประเทศไทยเนาะสำหรับคุณลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ในการรับประกันก็สามารถเข้าที่ใกล้บ้านได้เลยนะคะ เราก็จะมีสาขาแม่เนาะย่อยๆๆๆๆไปนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกค่ะว่าในตัวของตัวนี้นะคะ แต่งชุดแต่งตัวอะไรไปบ้างนะสำหรับด้านหน้าก็จะติดตั้งเป็นในตัวของชุดแต่งแรปเตอร์นั่นเองนะคะ สีกระจังหน้านะคะ หรือว่าในตัวของเฉดชุดแต่งแรปเตอร์นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ซึ่งจะตัดกับในตัวของสีตัวรถนะคะทำให้ด้านหน้าเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ FORD นะคะ เป็นฟอนต์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ด้านหลังเป็นในตัวของตะแกรงนะคะ ระบายความร้อนจากทางด้านในห้องเครื่องได้ดีเลยนะ ส่วนด้านบนเป็นไฟ 3 จุดนะคะ ตรงนี้ request ได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรสีส้มสีขาวนะคะ แต่ว่าคันนี้น้องเอิญติดเป็นสีส้มให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับในตัวของกระจังเนาะแล้วลงมาด้านล่าง สำหรับตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ ที่เป็นในตัวของชุดแต่ง Raptor นะคะ ตัวนี้จะทำสีพิเศษค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งกระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะมีในตัวของห่วงลากจูงนะคะ มาให้นะคะหนึ่งห่วงนั่นเองเนาะตรงนี้ก็มากับตัวรถนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะสำหรับในตัวนี้นะ และมีในตัวของไฟตัดหมอกมาให้นะคะสองฝั่งเลย ตัวไฟตัดหมอกก็จะเลี้ยวตามในตัวของพวงมาลัยของเราด้วยนะ เวลาคุณลูกค้าหักขวาใช่ไหมไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดให้เวลาเราหักซ้ายนะคะ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายเราก็จะติดให้นั่นเองนะคะ เพิ่มในตัวของความสว่างให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนจ้ะด้านบนจะได้เป็นในตัวของโคมไฟที่เป็นแบบ LED นะคะทำงานแบบออโต้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือเวลาเราอยู่ในที่มืดจะติดให้นะคะ ลงอุโมงค์เข้าห้างนะคะ อยู่ในที่มืดนะ ไฟจะติดให้อัตโนมัติเลย แล้วก็เวลาเราอยู่ในที่สว่างนะคะ ตัวไฟด้านหน้าก็จะดับให้นะ มาพร้อมกับในตัวของไฟด้านหน้าที่เป็นแบบตัว C นะคะ แต่ว่าไฟตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องหาปุ่มปิดนะ เพราะว่ามันปิดไม่ได้ แต่มีไว้นะคะ เพื่อความสว่างนั่นเองเนาะเพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ในตัวของหน้ารถเรานะคะ ดูไม่แบบว่าโล่งจนเกินไปนะ เวลาเราขับรถไปใช่ไหมคะ มีไฟเล็กๆนะคะ ติดให้นะคะ เพื่อแบบว่าคันข้างหน้าได้แบบว่าเห็นตัวไฟของเราก็ยังดีเนาะแต่จริง ๆ ก็เห็นทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่ารถเรามันค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะคะอ่ะ มาด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นในตัวของคิ้วล้อนะคะ ที่มากับชุดแต่ง Raptor ขนาด 5.5 นิ้วนะคะ เป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย มากับตัวชุดแต่งนะคะ ซึ่งจะรับกับในตัวของแม็กยางเรามากๆเลยอะ ลงมาถึงแม็กยาง ถ้าในตัวของ XLS นะคะกระบะรุ่นเริ่มต้นนะแม็กยางมันจะเป็นขอบ 17 นะคะ มาพร้อมกับตัวยางกูดเยียเนาะซึ่งดอกยางมันจะเรียบ และถ้าลูกค้าใส่ชุดแต่งที่เป็นในตัวของชุดแต่ง Raptor แบบนี้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนในตัวของแม็กยางด้วยนะคะ ไม่งั้นหน้าล้อมันจะหุบเข้าไปใช่ไหมมันจะทำให้เวลาเรามองด้านข้างค่ะ ไม่สวยเพราะว่าล้อมันเล็กแล้วมันจะหุบเข้าไปนะคะ ตัวนี้น้องเอิญก็เลย up size เป็นในตัวของแม็กขอบ 20 ให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะคะ พร้อมในตัวของดอกยางนะคะ ที่เป็นดอกยางออฟโรดดอกยาง AT นั่นเองเนาะตัวนี้ก็จะสามารถวิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระเลยนะคะ ดอกยางเขาก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยแต่ว่าใหญ่ไม่มากนะจะอยู่ในขนาดกลางนั่นเองนะคะอ่ะสเปคก็อยู่ที่ 27555R20 นั่นเองนะคะ รับกับในตัวลายแม็ก ในตัวของลายแม็กก็จะเป็นขอบ 20 เหมือนกัน ตัวนี้ออฟเซ็ต-5นะคะ สำหรับตัวลายแม็กอะแล้วก็ตัวลายแม็กของเขาจะเป็นลายเขากวาง แต่ว่าจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ มีรอยเว้าเข้าไปข้างในนะคะ เป็นในตัวของสีดำที่เป็นดำมันๆนั่นเองนะไม่ใช่ดำเงานะคะ ตัวนี้นะมันจะเหลือบๆนั่นเองเนาะในตัวของก้านลายแม็กก็จะมีขนาดใหญ่มีเว้าลงไปนะคะ เพื่อให้ดูความเป็นสปอร์ตและความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในตัวของช่วงล่างนะคะ ตัวเดิมของตัวรุ่น XLS นะคะ ช่วงล่างเขาก็จะได้เป็นในตัวของปีกนกแยกซ้ายขวาอิสระนะคะ โช้คเป็นแบบ twin tube นะคะ ตัวนี้เหมาะกับที่ลูกค้านะคะ ขนของบรรทุกของได้เลยนะคะสำหรับตัวช่วงล่างนะแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้ยกเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะเปลี่ยนแค่ในตัวของแม็กนะคะก็จะทำให้ตัวข้างๆของเราเนาะตัวแม็กขนาดใหญ่นะคะจะรับกับในตัวของคิ้วล้อแล้วก็ทำให้ในตัวของขนาดของซุ้มล้อนะคะมันดูแคบขึ้นซึ่งมันดูเต็มนะคะเวลาเรามองข้างๆมันทำให้รถเราดูบึกบึนแล้วก็หล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้า ขึ้นมาด้านบนเลยค่ะและในตัวของกระจกก็จะเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าด้านในเราสามารถปรับได้จากทางด้านในตัวรถนะคะแล้วก็ติดในตัวของเบ้ารองมือจับนะคะให้รับกับมือจับของเราเพราะว่ามือจับของเราจะเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในตัวของฟิล์มค่ะติดเป็นในตัวของฟิล์มเซรามิกอย่างดีรับประกัน7 ปีนะคะติดไปแล้วเป็นรอยฟองอากาศหรือเป็นรอยย่นเคลมได้เลยนะคะแล้วก็มีในตัวของคิ้วกันศาสตร์ศูนย์แท้ให้ด้วยจ้ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าน้องเอิญนะคะติดตั้งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้าง ฟืบ สำหรับด้านในนะคะตัวกระบะ XLS นะคะจะได้เป็นในตัวของเบาะหนังนะคะทั้งหมดเลยมาจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า 100% ปรับระดับได้4ทิศทางนะคะดึงเข้าดึงออกดึงขึ้นดึงลงนั่นเองนะจ๊ะด้านหลังเป็นในตัวของหน้าจอปัดดิจิตอลขนาด8นิ้วนะคะดูอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะคะหรือว่าข้อมูลต่างๆตัวรถได้นะในตัวของหน้าจอกลางเหมือนกันนะคะขนาด10นิ้วนะเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้เลยดูข้อมูลของตัวรถได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนั่นเองนะคะมีในตัวของที่ชาร์จ Type C USB มาให้นะคะติดเป็นในตัวของกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะและมีในตัวของ scuff plate มาให้นะคะด้านในตรงคอนโซลก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ และมาทางด้านหลังกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะน้องเอิญก็ติดเป็นในตัวของ roll bar นะคะที่เป็นของ Outlander นะคะตัวนี้เป็นทรงปืนคู่นะคะให้กับคุณลูกค้านะคะก็คือจะรับกับในตัวของชุดแต่งต่างๆเนาะแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะมีในตัวของไฟเบรกแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะคะอยู่ตรงด้านบนด้วยนะคะสำหรับในตัวของ roll bar นะแล้วก็ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะเพราะว่าเขามีในตัวของรูนะคะที่รองรับนะคะกับในตัวของ roll bar หรือว่าคอกมาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสามารถงัดออกได้นะงัดออกมันก็จะเป็นรูด้านล่างนะคะแล้วเวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดไว้เพื่อไม่ให้ในตัวของพวกน้ำฝนนะคะกระเด็นเข้าไปแล้วเป็นสนิมนั่นเองจ้า มาด้านหลังค่ะ ด้านหลังไฟแบบเดิมๆของเขาจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะจะเป็นโคมแบบนี้นะที่พี่ๆเห็นในตัวของที่บางคันที่น้องเอิญติดไปเนาะอันนั้นจะเป็นโคมไฟ LED สามารถเปลี่ยนได้นะแล้วก็ด้านหลังนะคะติดเป็นในตัวของข้อฝาท้าย FORD นะคะเป็นสีด้านๆนะคะออกเงาๆเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้เว้าในตัวของโลโก้ Ford เพราะว่าเรามีในตัวของกล้องถอยหลังมาให้นะคะแสดงผลที่หน้าจอกลางนั่นเองเวลาเราใส่เกียร์ R นะคะแล้วก็ติดตัวคำว่า Ranger ให้ด้านท้ายนะคะทำให้ด้านท้ายเราไม่ดูเขาเรียกอะไรดูมีมิตินะคะแต่งไม่เยอะจนเกินไปนะคะไม่รกตาพี่ๆลองดูเต็มๆดูก่อนได้นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งรับกับในตัวของชุดแต่งมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องเอิญได้ที่ 0932239890 นะคะ หรือว่ามาหาเอิญได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองนะคะสำหรับตัวโปรโมชั่นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ เรามีในตัวของโปรโมชั่นนะคะ หลากหลายโปรโมชั่นเลยให้พี่ๆได้เลือกนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ หรือว่ามาลอง test รถกันก่อนได้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมโทรหาน้องเอิญนะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเอิญด้วยนะคะ แล้วคันหน้าจะเป็นคลิปไหนนะคะ รุ่นอะไรส่งมอบคันไหนเดี๋ยวพาไปชมค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ